ผมอยากให้ดูว่าดีกาดีไซน์อ่ะนางจะเป็นแบบน่ารัก
น่ารักมาก
คือมีทั้งหมดห้ากลิ่นนะแต่เปิดตัวสองกลิ่นก่อนเพราะว่ารีบเพราะว่ารีบมากนะครับผมมีสี่กลิ่นเออสี่กลิ่นว่าผิดเออมีสี่กลิ่นร่องหลายกลิ่นอะไรกันลงมีสี่กลิ่นแต่เพิ่งเปิดตัวก่อนสองกลิ่นซึ่งสองสองกลิ่นนั้นยังรอก่อนไปหนึ่งแต่ตอนนี้เอาตัว secret ตัวแบบเด่นตัวตัวเปี้ยงมาเลยตัวนี้บอกเลยว่าใครกดคือ
ฟ้าชมพูนี่คือขายดีแน่นอน
คุ้มอ่ะ ตอนแรกเขาเปิดสามร้อยเก้าสิบพี่
ใช่
แล้วน้ำหอมเขาใช้น้ำหอมหัวเชื้อที่ติดนานมากแล้วไม่ฉุนไม่แสบจมูกจมูกไม่แสบจมูกไม่ เพราะอะไรไม่ฮัดชิ่วตัวนี้คือ
อืม
คนที่แบบไม่ชอบน้ำหอม อ่ะไม่ใช่กินแบบแม่แม่แม่เป็น
กลิ่นไม่เวียนหัวกลิ่นไม่แบบ
กินไฮโซ
กลิ่นไม่ทำร้ายคนอื่น
กินลูกคุณหนูใช่กินไฮโซขอบคุณสองออเดอร์ขอบคุณนะครับ
เออ เลิศกดเลยค่ะสองขวดคุ้มมากสองขวดคุ้มมากจริง
เดี๋ยวนะ ฉีด ฉีดรวมกันได้นะพี่
เออ
มันสามารถฉีดรวมกันได้เนี่ยอันนี้คือ คริสตัลลูนสีฟ้า
สีฟ้า
อันนี้คือ Amber Maiden สีชมพูฉีดพร้อมกันดิเธอ อุ้ยดีมาก
โอ้ย โอ้ oh no my god
อยากให้เธอมาดมฉันจัง
วู้
เธอมาดมฉันตอนนี้เร็วๆ
เอ อ
เธอเร็วๆเธอเนี่ย
แต่จริงๆไม่ต้องเข้าไปใกล้ก็ได้กลิ่นนะ
ใช่
เออแบบ เดินผ่านนั่งอยู่ตรงนี้ยังได้กลิ่นเลย
ฉีดแล้วเหมือนคนแบบ
เต็มห้องเลยตอนนี้
คุณหญิงลูกมหาเศรษฐีหมื่นล้าน
ป๊าดแต่ใช้น้ำหอมขวดละ
ดู ร้อยแปดสิบเก้าบาท
เลิศ กดตะกร้าค่ะ
คือมันยังไงอ่ะมันเลิศแค่ไหนนะหอมอ่ะ
เลิศ
ลองเข้าไปวันนี้ไม่มีใครได้ยินหรอก
<laughs>
คือมันเลิศมากจนแบบฉีดอย่างเงี้ยเลยอ่ะ เนี่ยคู่กันแบบอย่างเงี้ยเลยแล้ว mix กันแบบโอ้โห
อ่า
กลายเป็นผสมผสานแบบผู้หญิงผู้ชาย มอง เมื่อวานเมื่อวานนี้อ่ะผมขึ้นเวที
มองแน่นอน
มี เอฟ ซี คนหนึ่งนะ
อ้าย
มือลงไปอ่าน
น้ำหอมหายน้ำหอมหายค่ะช่วยด้วย
เอาไว้ให้หน่อย
น้ำหอมร่องหน
โอ้ยคุยกันอยู่กับคนดี
ไม่ไม่ใช่เลยนะ คือผมทำอย่างเงี้ย แค่แบบเนี้ย แล้วก็ตบตามคอผมปึ๊บปึ๊บปึ๊บแล้วผมไปจับมือแฟนคลับ
ๆเออ
แฟนคลับว่าหอมติดมือไปถึงบ้าน หอมติดมือถึงบ้านเลยวันนี้สีฟ้าเหมาะสำหรับคนที่อยากอาบน้ำตลอดเวลาสีชมพูหวานลูกคุณหนู แต่ผู้ชายฉีดแล้วไม่ใช่ไม่ใช่ออกเป็นคุณหนูนะเป็นคุณชายคุณชายแบบคุณแม่คุณพ่อเลี้ยงมา
สุภาพเรียบร้อยอ่ะเออแบบเป็นเป็น
ใช่
ผู้ลากมากด
คุณแม่คุณพ่อคุณพ่อคุณแม่เลี้ยงมาคุณพ่อคุณแม่เลี้ยงมาแล้วแล้ววันนี้ใครดูอยู่นะครับผมอยากลองสองกลิ่นวันนี้ผมให้ลองเลยตัวนี้คือ
ี เออ ค่ะ
น่าลองมากน่าน่าลองให้พี่ลองใส่คู่กันใช้คู่กันนะครับเนี่ย
ติดทนนานนะคะอันนี้ติดกลิ่นหอมแน่นติดทนนานนะทุกคนนะ
ใช่ ติดทนนานและ ฉีดไปแล้วให้ความเป็นพันล้านหมื่นล้านแต่ราคาหนึ่งร้อยแปดสิบเก้าบาทครับ
ใช่ เลิศ อ่ะใครใครได้ราคาไหนกันบ้างพิมพ์กันมาหน่อย
มีส่งออสเตรเลียไหมจ๊ะ
เอาแล้ว
ตอนนี้ให้เฉพาะคนที่ดูไลฟ์สดก่อน
พิษณุโลกออสเตรเลียว่าไงคะ
ออสเตรเลียอยากได้ใช่ปะ ให้ลูกหลานกดให้
อ่า
ส่งส่งแชร์อันนี้ไปให้ลูกหลานกดให้หน่อยเร็วของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์น้ำหอมแจ่มใสผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ตัวนี้นะครับผมผมเป็นพรีเซนเตอร์เองและเปิดตัววันแรกที่ถ่ายรูปไปโพสต์ไอ้หลายๆรูปอะนั่นแหละ คือการถ่ายงานพรีเซนเตอร์แต่รูปยังไม่ได้ออกมาหมดเพราะว่าทยอยออกมาเนาะ
ตัวนี้ไม่ใช่ลูกค้าธรรมดาไม่ใช่ลูกค้าแบบมาแล้วไปอันนี้คือเราจะอยู่กับน้ำหอมแจ่มใสไปยาวๆอ้าว
ไม่ ไม่ สิบปี สิบปีไปเลย
ป้าจะไม่ออกลูกอะไรถ้าสิบปีคือมีร้อยกลิ่นแล้วนะ
ใช่เพราะฉะนั้นแล้ว
เออ
อยากให้อยู่สิบปีไหมล่ะกดเยอะๆ
เดี๋ยวนะ
หนึ่งร้อยแปดสิบเก้าบาทถูกมากเลยว่ะ
แปดขวดพันพันเอ็ด
ใช่ไหมล่ะ
แปดขวดไปเลยเลิศซื้อแปดขวดไปเลย
แม่ ผมเชียร์ให้เอาสองกลิ่นนะอย่าเลือกที่รักมักที่ชังนะ
อ่า
เพราะอะไรรู้ไหมมันฉีดฉีดคู่กัน เห็นไหมขนาดฉันฉีดหลายๆครั้ง
ใช่
ตามจริงเนี่ยคนในห้องต้องเริ่มเวียนหัวแล้วนะแต่เธอ
ใช่อันนี้หอมเลิศแจ่มใสจริง
มันมันแจ่มใส ฉีดและฉีดเอามองตัวนะฉีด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 เนี่ย มันไม่มันไม่แบบมันไม่ตึ้งอ่ะ
ไม่ทำร้ายผู้อื่นเคยสิแบบหยุดทำลายผู้อื่น
ใช่ โดยการฉีดน้ำหอม
เออ
เพราะแล้ววันนี้คุณอยาก
กินฉุนบ่ได้
คุณอยากหยุดทำร้ายคุณต้องฉีดน้ำหอมกดตะกร้าน้ำหอมไหน สีไหนเบาๆครับบอส เบาทั้งสองสีนะ
เดี๋ยวนะให้ให้แนะนำไหมเอาเอาพูดจริงๆนะถ้าสีฟ้าใช้ได้กับทุกคนถ้าสีฟ้าคือกลิ่นสะอาดใช้ได้กับทุกคนเหมือนอาบน้ำ
ใช่เหมือนแบบเหมือนตกสระน้ำแล้วลุกขึ้นมาอะไรใหม่ๆเลยอ่ะเป็นกลิ่นน้ำแบบสะอาด
วันละร้อยรอบ เออ แต่ถ้าสีชมพูจะติดหวานจะติดผลไม้
อันนี้เบาดี
fruity fruity อันนี้อันนี้ติดหวานถ้าสีชมพูติดหวานถ้าสีฟ้าคือทั่วไปได้หมดสะอาดเวอร์
ไม่นะ คือชมพูก็ไม่ได้แรงแต่ว่าพูดพูดถึงเรื่องความบางมันจะบางคนละแบบแต่ไม่มีอะไรแรงนะ
อ่า อ่า
มันไม่แรงแล้วตัวนี้คือบอกเลยว่าเป็นน้ำหอมที่หัวเชื้อแบบหลักหลายแสนหลายล้านมากแต่วันนี้ร้อยแปดสิบเก้าบาท
นำเข้าเวอร์
เออ วันนี้ใครดูอยู่นะครับผม ผมเชียร์เอาสองกลิ่น
ใช่
ฉีดซีอ่าฉีดพร้อมกันเลยปึ๊ก
อันนี้ซื้อเป็นของขวัญปีใหม่ได้เลยเนาะ
ปึ๊ก ใช่
ใช่เลยนี่เลย
ตอนนี้ถ้าเกิดสั่งสิบขวดขึ้นสั่งสิบขวดเท่าไหร่พี่เขามีมันยิ่งลดราคาไปเนาะยิ่งสั่งเยอะยิ่งลดเยอะเพราะแล้วกด ราคาให้มันดีๆนะ
คือหลังจากวันนี้จะสามร้อยเก้าสิบบาทแล้วนะคะ
อ่า
คือหลังจากจบไลฟ์นี้คือสามร้อยเก้าสิบ
ใช่ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
จบ
อันนี้เป็นโปรล่อเหยื่อ
ใช่
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะแม่โปรเปิดตัว
จบไลฟ์นี้คือบอกเลยว่า สามร้อยเก้าสิบ
ถ้าเป็นหนูหนูตุนแล้วนะ
ตุน
ตุน
ใช่
ตุน
ร้อยแปด
เวอร์
เลยค่ะ
เก้า
ผมตุนเลยผมตุนเพราะแล้ววันนี้ใครดูอยู่สองขวด แล้วทีมงานกดกันหนักมากตอนนี้
ทีมงานก็ต้องซื้อนะคะ
ทีมงานกดหนักมาก
ใช่ค่ะเพราะว่าของต้องจองตอนนี้
คิดสั้นรูนค่ะฉีด
ต่อไปนี้แฟนคลับเพื่อนพี่เรียนต้องถือน้ำหอมยี่ห้อแบรนด์แจ่มใสเท่านั้น
เอ อเท่านั้น
ถ้าฉีดยี่ห้ออื่นก็อาจจะไม่คุยด้วยเท่าไหร่อาจจะคุยด้วยนิดหน่อยแต่ไม่ไม่ถือ
แม่ให้ถ่ายรูปด้วย
ไม่ถ่ายรูปด้วย
<laughs> ต้องเป็นถือถือยี่ห้อนี้มาเท่านั้นแจ่มใสมาเท่านั้นเราถึงจะให้ถ่ายรูปด้วย
ใช่ เพิ่นให้เขาเป็นพรีเซนเตอร์นี่แสดงว่าเพิ่นเห็นความสามารถเขาได้พี่น้องเพิ่นถึงจ้างเขาเป็นพรีเซนเตอร์
ต่อ
เพราะแล้ววันนี้ฉีดคู่กัน ไม่ มัน
เมื่อวานไปวันวันก่อนเอ้ยเมื่อวานเนาะไปออกบูธคือแบบบูธแตกมากมีแต่คนชอบน้ำหอม
เมื่อวาน
จริงเหรอ
ใช่
ใช่
คุณไปออกที่ไหนมาบูธอ่ะ
อ่า ที่ไหนนะคะพี่ตอง
งานไม่ออกค่ะ
มันเป็นงานรวมอินฟลูเอนเซอร์ทั่วประเทศ
อืม
เออ
หรอ
ใช่ affiliate มาเต็ม
ใช่ค่ะใช่
เอาไปเปิดตลาดก่อนเอาไปแบบ
ไปหมด ใช่
เฮ้ย
ใช่
คือเขาก็จะมาเอาของเราไปปักตะกร้า
ทดสอบออฟไลน์ก่อนอืม
คือมีแต่คนสนใจแล้วบูธแตกมากเมื่อวาน
เฮ้ย กล้องแบบนี้หล่อมากต้องซื้อแหละพี่ซื้อผมชุดหนึ่งโอ้ต้องแบกไฟแบกกล้องอีกชีวิตชีกู
ตาย โอ้ย
ไปงานคอนเสิร์ตก็เหนื่อยพอแหงแล้วถ้ามาแบกไฟกับกล้องอีกโอ้ตาย
แต่ มือถือเครื่องเดียวกันยัง
ไม่แล้วอันนี้ก็โอ้โอ้
อลัง
ไฟสิ
ไฟไงไปยังไง
โอเคเพิ่มรถตู้อีกคันหนึ่ง
เฉพาะคนไลฟ์สด มกราก็ไม่ได้อันนั้นละลามกราก็ได้ออกคอนเสิร์ตแล้วลาออกคอนเสิร์ตแล้วล่ะ
อ๋อนึกว่าไม่ออกคอนเสิร์ตเราจะมาไลฟ์อย่างเดียว
เพราะแล้ววันนี้ใครดูอยู่นะ
ค่ะ
น้ำหอมแบรนด์แจ่มใสติดทนนะฉีด วันนี้ไลฟ์ชัดมากเขาบอก
ไม่ฉันรู้แล้วทำไงรู้ไหมก็ซื้อทีมนี้ไปเลย
อ๋อ ซื้อบริษัทนี้ไปเลยซื้อยี่ห้อนี้ไปเลย
<laughs>
ผมเป็นพรีเซนเตอร์นะสามสิบมิลลิลิตร ฉีดหนึ่งครั้งนะจี๊ดเดียวหอมแบบทั้งวันเลยอ่ะ
สามร้อยบ้านแล้วค่ะ
เลิศราคาดีมาก
สามร้อยบ้านแล้ว
เลิศมาก
สามร้อยบ้านบ้านละหนึ่งพันขวดอะเลิศไหมล่ะ
โอ้โห
โอ้
คุณแม่
เกินไปหรอ
หนูพอไม่พอส่งแล้วนะ
โรงงานด่าละโรงงานบอกว่าโอ้มึงมึงมึงทำเองเลยมึงกันน้ำหอมเองเลย
ไม่กดตะกร้าแล้วอย่าอย่าลืมนะคะยืนยันออเดอร์ด้วย
บ่มน้ำหอมเองเลย
ใช
ใช่
ยืนยันออ่เดอร์ให้ด้วยไม่งั้นราคานี้คุณจะพลาด
โอ้โหไหวไหมล่ะ
โรงงานให้ทีมไปบ่มน้ำหอมเลยนะคะ
จบไลฟ์สดนี้ราคาจะพลาดนะคะ
ใช่จะพลาดราคา
เออ เออ
ขวดหน้าจะพลาดราคาจะพลาด
ราคาจะพลาดไม่ได้ เพราะแล้ววันนี้ใครดูอยู่ผมอ่ะเชียร์นะพี่ถ้าเป็นผู้หญิงนะตัวนี้สามร้อยเก้าสิบบาท
ใช่ค่ะ
ใส่กระเป๋าได้น่ารักใส่กระเป๋าปุ๊กปิ๊ก
เออมันพกพา
อ่า
ใช่
อันนี้ขึ้นเครื่องบินได้
ถูกค่ะ
ใช่
ได้ค่ะ
อ่ะสมมติว่าเป็นคุณหญิงเป็นแบบคุณหน
สามสิบมิลลิลิตร
แต่ลองูหยิบออกมาสิคะแบบ
น้องนีน่ะพกพก
โอ้โหย
พกอะไรนะเขาเรียกอะไรนะ พกกระเป๋า ติ๊กลิกตอกหลอก
พกไปพกมา
หลอกใช่
หยิบไปแบบอ่ะแผ่นตา
อ้า วลงไปเยอะ
ไม่ใช่ กล่องอะไรนี่ นี่นะครับผมอ่า
อ่าพกพาสะดวก
ไฮโซเลยหยิบ
อันนี้ติดตัว
ใช่
ออกมาปุ๊บคุณหนู
ไปได้เลยตลอดทั้ง
แล้ว
เลย
วัน
ไม่ซึมเลยนะคะ เพราะว่าแบบ
ดูนะ แท็บ
ขวดเราทำมาดีมากแพ็กเกจเออคุณบิ๊กพูดถึงแพ็กเกจนิดนิดนึง
ใช่ขวดทำดีมาก
คือแพ็กเกจน่ะหนามาก ขวดหนาแบบแข็งแรงมากแล้วฝานะ
พรีเมียม
พี่แพ็กเกจอย่างเงี้ย
เขาเรียกขวดอะไรอ่ะ
ขายห้าร้อยเก้าสิบก็ไม่อายชาวบ้านชาวเมือง ขายห้าร้อยเก้าสิบก็ไม่อายชาวบ้านแต่
ใช่
อยากขายแบบราคาแบบมั่นๆร้อยแปดสิบเก้าบาท พี่
เราให้แค่เปิดตัวที่นี่เท่านั้นวันนี้
ถ้าจบไลน์นี้คือหมด bye bye นะ
ใช่ค่ะไม่สามารถได้แล้วราคานี้
คุณต้องซื้อสามร้อยเก้าสิบบาทนะพี่เนาะ
แล้วแล้วหัวน้ำหอมไม่ซึมด้วยนะ
พี่
ใช่ค่ะ
นี่คือจะบอกว่าเนี่ย
เออพี่
อัน
ดีมาก
หัวน้ำหอมหัวหัวของขวด
คือซีลแน่น
ใช่
น้ำหอมมันจะไม่ซึมออกมาฝาอ่า
ฝาฝาฝา นี่
พี่น้องขวดนี้นะ ทำดีมากแล้วหนาแน่น
แค่ราคาขวดก็จะครึ่งนึง
ใช่ค่ะ
เอา
ของ
บางขวดเขาจะเป็นอย่างนี้
อย่างนี้
อ๋อไม่ใช่
บางขวดเขาจะหมดเร็ว
ผู้ชายกลิ่นไหนเอางี้ถ้า
ใช่
เพราะว่าซึมออกอืม
ผู้ชาย ผู้ชายผมแนะนำสีฟ้า
กลางกลางสด
เอานั้นใส่
สดใสสะอาดสะอ้าน
แต่ว่าสีฟ้านี่ผู้ชายใช้ได้ผู้หญิงก็ใช้ได้
ใช่
มันเป็นน้ำหอมทุกเพศ
ถูกต้อง
เป็นน้ำหอมสำหรับทุกเพศ อืม เป็นน้ำหอมสำหรับคนทุกเพศเพราะแล้ววันนี้ใครดูอยู่ผู้หญิงสีชมพูก็ได้อะถ้าอยากถ้าอยากอยากเลือกกินได้กินหนึ่งแบบ
ใช่ใช่อ่า
ฉันไม่เอาสองขวด
หวานหวาน
ฉันมีงบร้อยแปดสิบเก้าบาทฉันจะเอาขวดเดียวเพราะแล้ววันนี้ลองเอาสีชมพูหรือสีฟ้าเอาอย่างนี้ถ้าเป็นผู้หญิงแบบแต่งตัวเลิศๆอ่ะสีชมพูนะ
อ่า
ถ้าเป็นผู้ชาย ผู้ชายแบบเหมือนอย่างผมเนี่ยแบบแต่งตัวไปธรรมดาเท่ก็ได้ผู้ชายปกติทำงาน
มันกลิ่นสะอาดอ่ะ
คืออันเนี้ยเหมาะสำหรับผู้ชายทุกคน
อ่า
แต่ผู้หญิงที่อยากเท่หนูหนูเป็นหนูก็ฉีดสีฟ้านะคะ
บางคนผู้หญิงอยากเท่ผู้หญิงที่มีบุคลิกแบบบางคนชอบบางคนชอบผู้ชาย
ใช่ ลุยลุยอ๋อ
บางคนชอบผู้หญิงอะไรเงี้ยได้หมดนะ
ได้ฉีดได้มันเลิศ
เออ แต่วันนี้ใครดูอยู่นะครับผมฉีดแล้วแบบ ฉีดแล้วอยากมีแฟนเลยอ่ะ
เออ
อยากให้แฟนมาดม
จริง
ฉีดแล้วอยากแบบว่าให้แฟนมาดมเลยตัวนี้แต่ว่ายังขาดอยู่เพราะแล้วใครดูอยู่ตัวนี้
กด
รับสมัคร
วันนี้วันนี้เอามาให้แค่สองสีนะคะมีแค่ชมพูกับฟ้านะทุกคนขา
ใช่ แม่ แล้วผมพูดกระเต็มปากนะว่าติดนานมากแล้วหอมคัก ฉีดแล้วแบบ ยกระดับความใช้น้ำหอมตัวเองเลยคือบางคนใช้น้ำหอมแบบฉุน
ค่ะ
อันนี้คือไม่เลิศเนาะ
ๆพี่ พี่ไปซื้อน้ำหอมอยู่ตามที่แบบพี่เคยซื้อใช่ไหมร้อยร้อยนิดนี่สมมติอ่ะน้ำหอมที่เขาน้ำหอมที่แบบเป็นแบบ
ซีซีดึงซีซีแบบ
ใช่
อ่า
ใช้สลิงดึงออกมา
ใช่ใช่
น้ำเอิดอย่างนั้นอ่ะเพิ่มไม่กี่บาทก็ได้แบบพรีเมียมมานะ
ใช่แล้วอย่างหนึ่งตัวนั้นพอฉีดออกมาก็กลิ่นแอลกอฮอล์อะ
อธิบายกลิ่นหน่อยผมขอพูดขอพูดกลิ่นนิดนึงนะ
อ่า
ชมพูอ่ะชมพู
ขอพูดชมพูก่อน ในฐานะพรีเซนเตอร์
ค่ะ
สีชมพูนี่เหมาะสำหรับผู้หญิงกลิ่นออกแนวหวานๆออกแนวผลไม้ละมุนละมุน fruit fruit ถ้าตามอ่านนี้พูดแบบธรรมชาติแล้วถ้าเกิดแบบตามอ่านเลยอ่ะเขาบอกว่าเป็นกลิ่น floral fruity gourmand เป็นกลิ่นแนวที่สดใสหอมหวานสนุกสนานแต่ผมบอกว่า
อ่ะให้ดูภาพให้ดูภาพเนี่ยมัน
ให้ดูภาพกันอ่ะแต่ผมไม่อยากอ่านเพราะผมผมเอาตาม feel ผมอ่ะ
สื่ออย่างนี้เลยคือคือจะติดหวานติด fruity
ใช่ อ่ะไปโชว์ใกล้ๆกล้องมันมันไกลไป
นะคะหวานมากตัวนี้มันจะ
กล้องอยู่นู่น
ให้ความหวานได้ไหม
อ่า
อ่า
ใช่
กลิ่นจะติดหวานติดผลไม้ fruity fruity ขี้เล่นสนุกสนานผู้หญิงเลยล่ะผู้หญิงผู้หญิงเนี่ยอันนี้คือชมพู
ใช่ ใช่ อืม สองกลิ่นไปเลยจ้าโอ้โหสองกลิ่นไปเลยจ้าแล้ววันนี้นะผมดูผมดู
ใช่ค่ะเลิศ
ผมดูแล้วนะว่าการที่คนเราฉีดน้ำหอมมัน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 มีมีมันมันมีส่วนในการเปลี่ยนบุคลิกจริงๆถ้าผมฉีดกลิ่นนี้ปุ๊บผมจะดูมีความละมุนหวานนิดนึงตอนนี้เป็นกลิ่นผลไม้นิดๆบวกกับความเป็นลูกคุณหนูแต่ไม่ใช่แบบแต่นางไม่ใช่แต่นางไม่ใช่น้ำหอมผลไม้นะเป็นน้ำหอมแบบออกแนวหรูๆแต่มีกลิ่นผลไม้ตามมาด้วย
อันนี้ออกมา
ผลไม้ตามก้นนิดหน่อยเพราะพี่ดูข่ยับขยับกันดีเนาะหน้าแบบเขาจะมีการอัปเดตคริสต์มาสกันตลอดเวลาเพราะวันนี้
ใช
มีคนคอมเมนต์ว่าเห็นกล่องไม่ชัด
อ๋อ
อ่าอยากเห็นกล่องเนาะ
อ่ะผมโชว์ให้
ใช่ไหมคะคุณแม่
ค่ะ
เอากล่องมาผมโชว์ให้ผม
งั้นเอาเอา
ต้องต้องเอาเนี่ยค่ะน้องบิ๊กเอาเนี่ยเข้ามาข้างหน้าใช่
เอาข้างหน้าน้องบิ๊กออกมาด้านหน้า
เอาหน้าลง
เพราะว่าใช่ขยับเข้ามาเลยค่ะ
ขึ้นหน้าเลยอ่ะคุณแม่เห็นไหมค
อ่าอ่าได้แล้วไหม
ขยับขยับเข้ามา
ะกล่องน่ารักมากเลย
ขยับมาเลยค่ะ
จริงๆแล้วกล่องก็ไม่ไม่ไม่ค่อยชัดหรอ
หมายถึงว่าไม่เรา
ขวดมันยังไม่ค่อยเห็นตัวหนังสือนะแต่ยี่ห้อนี้เขาเด่นเรื่องฝา
เออ
เอกลักษณ์เขาคือฝา
พี่จ๋าโฟกัสหน้าคนขายเนาะ
ผมผมขอผมขอกล่องหน่อยเป็นผม
เดี๋ยวเดี๋ยวถือเออถือถือ
ผมอยากถือถือเอาดีกว่ามันจะ
ถือเอาดีกว่าเพราะว่าเดี๋ยวกล้องกล้อง
ใช่
นี่ค่ะ
ครับ
น้องกล้องเขาจะงง
ใช่อ่ะเนี่ยเดี๋ยวมันจะโฟกัสเองตัวนี้โฟกัสได้ยังพี่
เออ
อันนี้คือสีชมพูนะครับ อันนี้คือสีชมพู
โฟกัสหน้า
ไอ้ลบหน้าก่อนสีชมพู
ให้หนูขึ้นหน้ากล้องไหม
ต้องให้ขึ้นนะก่อน
มา
มาแล้วนี่
อืมชัดไหมคะ
ฉันเนี่ยค่ะ
คือ สีชมพูอ่ะผมอยากให้ทุกคนลองลองใช้ดูแล้วก็ตัวนี้มันมันมันเหมาะสำหรับคนที่อยากได้น้ำหอมราคานี้
นี่เออ เอาเอาไว้เอาไว้
มันเหมาะสำหรับคนที่อยากได้น้ำหอมราคาหนึ่งร้อยแปดสิบเก้าบาทไม่ถึง
ได้
ไม่ถึงสองร้อยอ่ะ
อ่าไว้ไว้อกได้ครับบอสไว้ไว้ตรงนี้ได้
แม่ ไม่ถึงสองร้อยสีชมพูอ่ะผู้หญิงกดสีชมพูนะผู้ชาย
ผู้ชายหรือผู้หญิงอ่า
ก็กดได้ ถ้ายังถ้ายังไม่อยากแบ่งเพศอ่ะเพราะว่าตอนนี้คือเป็นน้ำหอมของคนทุกเพศทุกวัยตอนนี้มันสามารถใช้คู่กับนี้ได้
ใช่
สีชมพูพี่น้อง
ในตะกร้ามีมีมีเซ็ตคู่ให้นะคะ
ใช่
จะเป็นชมพูฟ้าหรือจะเป็นชมพูชมพูฟ้าฟ้าก็มี
สามร้อยเก้าสิบบาท
ใช่
สามร้อยเก้าสิบบาทพี่น้องคือบ่กด พี่น้องถ่ายอย่าง support น้ำหอมดีๆแล้วก็ตัวเนี้ย
น่าจะหายแล้วแหละ
อย่าแพงกว่าจะซื้อเลขถอเลขมันบ่หอมคำว่าถือกันนะเลขไม่หอมนะ เลขมันเขาเรียกว่าอะไร
โอ้ยแมว
มันบ่ได้คือแบบ
น้ำหอมสีหวานแต่บอสหวานกว่าปะนะโอ้
น้ำหอมเด้ ใช่
ย
เดี๋ยวจะซื้อไปฝากวันนี้ฝากคนที่เรารัก
อ่า
เรารักใครเดี๋ยวรู้กันแน่ว่าผมไปฝากใคร
อ่า
กดให้หน่อยเร็ว
รักใครให้น้ำหอมแจ่มใสค่ะ
ใช่ เดี๋ยวผมจะไปมอบให้เองกับมือ
อ่า
มี plan มอบให้อยู่แล้ว
อ่า
น้ำหอมตัวผมจะไม่มอบให้ใครง่ายๆถ้าเห็นว่าผมทำคอนเทนต์มอบให้ใครก็เตรียมตัว
อ่า
เป็นไรอ่ะ
บรู
อ๋อหิวข้าวหรือเปล่ามันมันจะป้อนข้าวเลยอ่า
อ่า
เออ
ทุกคนค่ะอย่าลืมกดยืนยันออเดอร์นะคะ ตอนนี้สามร้อยหกสิบบ้านแล
ใช่
ใช้
วมา
โอ่
เรื่อย้ๆนะคะลูกค้า
เยอะเลย
มาได้เลย
หมดแล้วจะไม่ได้
เรื่อย
ราคาดีมาก
ราคานี้แล้วนะ
จบไลฟ์นี้ราคาจะเด้งกลับมาเป็นเหมือนเดิมสามร้อย
ใช่
ใช่ค่ะ
เก้าสิบบาทต่อขวดนะ
เพราะแล้ววันนี้ใครดูอยู่ผมเอางี้ผมขอคอมเมนต์คนที่ยังไม่กดได้ไหมคนไหนที่ยังไม่กดคอมเมนต์เข้ามาเขาบอกว่าสองขวดเหลือสามร้อยยี่สิบบาทเอง
ใช
ๆใช่่
แล้วรออะไรอ่ะ
สอง สองขวดมีมีหลายแบบนะคะ มีมีสองสีไปเลย หรือจะสีสีเดียวคู่กัน สีเดียวคู่กันได้หมดเลย
อืม
ชมพูอย่างเดียวสองขวด ฟ้าอย่างเดียวสองขวดอะไรเงี้ยมีเหมือนกัน หรือจะเอาไปทั้งสองกลิ่นเลยก็ยิ่งดี
ใช่ แล้ววันนี้ผมจะพูดให้ฟังนะว่าคือ ลองกดไปดูหนึ่งร้อยแปดสิบเก้าบาทดีกว่าคุณนะเอาเงินหนึ่งร้อยแปดสิบเก้าบาทไปซื้อสิ่งที่ไม่มีประโยชน์
เออ
อาที่เช่นคุณไปกินอาราสบาเฮ
อ่า
นั่นแหละ เงินสองร้อยทำไมถึงไม่กำมาซื้อน้ำหอมแจ่มใส
อ่า
ไปซื้อเลขซื้อเบอร์ทำไม
มาเต็มเลย อ่า
จะปีใหม่แล้วจะไปหาผู้หญิงผู้ชายจะไปกลิ่นตัวคิตะแลเหม็นอะไรอยู่นี่
อ่า
อยากมีแฟนเพราะอยากมีแฟนแต่ไม่เคยกดซื้อน้ำหอม
อ่า
เขาเดินผ่านโอ้เหม็นมาก
อย่า
เวลาเขาจะเวลาเขาจะเขาจะไซส์คองเงี้ย
อ่า
ให้มันให้มี feeling บ้าง
เออ
ไม่ใช่ว่าแบบ ดมไปโอ๊ยอืมอ่ะอืมขมคออะไรอย่างเงี้ยไม่เอานะ
มันแงบ
ใช่
โอ้ย
แฟนคุณอาจจะไม่กล้าพูดก็ได้ว่าคุณแบบมีกลิ่นที่ไม่หอม ทุกครั้งที่คุณจะแบบอัสบาเฮบึ้มบึ้มอ่ะคุณลองฉีดก่อนดู
เออ
เพิ่มความสนุกสนาน